อยู่ในสังคมปัจจุบันทำยังไงจะให้จิตสงบไปดูที่สอนกับมิคชาละ บอกมิคชาละ แก่ภิกษุผู้ไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่สยบมัวเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นะ นันทิย่อมไม่เกิด <coughs> ถ้าโยมไม่ส่งจิตออกไปเพลิดเพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละโยมอยู่สงบ ผู้เจ้าบอกว่า แม้จะอยู่เกลื่อนกลนไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหามาตย์เดรัจฉีสาวกของเดรัจฉี นะ ก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ โยมอยู่ผู้เดียวได้ด้วยจิตของเรา สำรวมจิตอยู่กับกายชื่อว่าอยู่ผู้เดียวแล้ว ละภวะตัณหาให้ได้ ความอยากในการที่จิตจะไปแสวงหาอารมณ์ โยมละนันทิคือความเพลินได้สำรวมจิตอยู่กับกาย เรียกว่าอยู่ผู้เดียวแล้ว นะอยู่ท่ามกลางหมู่ชนมากมายเนี่ย ก็สงบได้ นะ ไม่เพลินละความเพลิน นะ ง่ายๆการละความเพลิน อย่าให้จิตไหลไปกับอารมณ์นั่นเอง โยมกำลังคิดเรื่องอะไรนานๆเนี่ยรีบวางซะ นะ อย่าปรุงแต่งอารมณ์ใดไปนาน เข้าใจไหม เพราะว่าขณะที่โยมคิดเรื่องอะไรเนี่ย นั่นคือวิญญาณเราเนี่ยไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นแล้ว โยมต้องรู้สัจจะความจริงตรงนี้ และถ้าโยมตายไปในขณะนั้นโยมกำลังจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดี ถ้าโยมคิดอกุศลโยมก็ไปอบายก่อน ถ้าโยมคิดกุศลโยมก็ไปสุคติก่อน เห็นไหม เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พระองค์ตรัสว่า ถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นไหม โยมคิดเรื่องอะไรนิดเดียววิญญาณไปตั้งแล้วนั่นน่ะเห็นไหม <coughs> เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วเนี่ยการก้าวลงแห่งนามรูปมีคือการปรากฏขึ้นของนามรูปและนั่นคือการปรากฏขึ้นแห่งภพสถานที่เกิดของจิต ถ้าร่างกายโยมตาย แตกทำลายถูกยิงปุ้งตาย จิตโยมกำลังคิดเรื่องนี้นี่อัตภาพใหม่ของเราได้ตรงนี้ ทันทีเลย นี่หลักการความจริงเป็นอย่างนี้ โยมทำบุญมาแทบตายนะทั้งชีวิตนะ แต่ไม่เคยสำรวมจิตไม่เคยคุมจิตให้ละอกุศล จิตโยมชอบคิดอกุศล พอโยมไปคิดอกุศลปุ๊บนั่นคือวิญญาณไปเกาะตรงนั้นใช่ไหม เราตายปุ๊บ ได้ภพอันเป็นอบายก่อน พลาดเลยไหม เนี่ย ต้องรักษาจิตด้วย เห็นนะ นี่ถ้าเรารู้ความจริงตรงนี้ทุกคนจะมาระวังจิตตนเองคุมจิตตนเองให้ดี ดังนั้น ศาสดาจึงตรัสว่าถ้าอกุศลเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เธอต้องทำยังไง เธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้า อัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ด่วนเลย เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะต้องรีบทำอะไรต้องรีบดับ เหมือนกัน อกุศลเกิดขึ้นแล้ววิญญาณเรากำลังตั้งอยู่ในภพอันเป็นอบายแล้วต้องรีบดับให้ไวที่สุดใช่ไหม นี่ ดังนั้นมีประโยชน์ไหมที่จะไปโกรธใครในโลกนี้ ไม่มี โกรธตอไม้ก็ไม่ได้นะไปเดินสะดุดตอไม้แม่เดี๋ยวฟันตอไม้ให้ขาดเลยนั่นอกุศลเกิดอีกแล้วนะไอ้ตอไม้มันอยู่เฉยๆมันไม่รู้อะไรนะคนไปโกรธมันเอง ทุกคนต้องรักษาจิตของตนเองเข้าใจไหม เช่น
คือผมมีข้อสงสัยว่า พระพุทธศาสนาครับพระเจ้าสอนบทประจำไว้ว่าถ้ามนุษย์เราปฏิบัติดี จิตบริสุทธิ์ก็จะไปสู่สุคติภูมิถ้าเกิดปฏิบัติไม่ดีหรือ เยอะก็จะไปสู่ทุคติภูมิ
อ่า
แต่ อย่างบางสมมติว่าอย่างคำสอนของบางศาสนาที่
อ่า
ตรงข้ามกับพุทธศาสนาของเราครับ
อ่า
อย่างบางศาสนาสอนว่าสัตว์ต้องมีภรรยาต้องเป็นคน
อ่า
แต่ก็ผมอยากทราบว่า สุคติภูมิทุคติภูมิของทุกศาสนาครับเหมือนกัน หรือเปล่าครับ
สุคติภูมิทุคติภูมิของทุกๆศาสนาเหมือนกันหรือไม่ เป็นเพราะเราไม่รู้ว่าผู้เจ้าเราเนี่ยเข้าไปรู้สัจจะความจริงของโลก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นความเชื่อลัทธิไหนก็ตาม เหมือนกันหมด เหมือนโยมเนี่ย <coughs> ไปค้นพบสัจจะความจริงของโลกคืออะไร โลกมีแรงดึงดูด ใช่ไหม ไปโยนกระดาษในบ้านอิสลามหล่นไหมหล่น ไปโยนกระดาษในบ้านคริสต์หล่นไหมหล่น บ้านพุทธหล่นไหมหล่นมันคือความจริง อิสลามมีลูกตาไหมคริสต์มีลูกตาไหม พุทธมีลูกตาไหมพุทธเจ้าสอนตาหูจมูกลิ้นกายใจ ระบบการทำงานของธรรมชาติ เป็นวิทยาศาสตร์เลยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับจิตวิญญาณกับรูปนามมันทำงานกันยังไง เข้าไปเห็นความจริงตรงนี้ <coughs> นะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเหมือนกันหมดเลยโยมเคยไปเดินห้างไหมซื้อเสื้อผ้าเคยไหม เคยใช่ไหม เสื้อในห้างมีต้องหลายตัวนะมีตั้งหลายร้อยตัวทำไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ ไม่อยากได้เสื้ออีกหลายร้อยตัวเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรตอบตัวเองได้ไหม ทำไมอยากได้เสื้อตัวนี้ ไม่อยากได้เสื้อตัวอื่นเป็นเพราะเหตุอะไร ความพอใจ โยมว่าใจจริงไหมใช่ไหม ใช่ แสดงว่าทุกคนรู้เหมือนกันจริงไหม ธรรมชาตินี้ความพอใจต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาถูกต้องไหม มีใครซื้อเสื้อไม่พอใจมาใส่ไหมเกลียดเสื้อตัวนี้แพงก็แพงซื้อมาใส่หน่อย ไม่มีใช่ไหม ดังนั้นเหตุปัจจัยของความอยากคือความพอใจถูกต้องไหม ถ้าถามโยมต่อไปนะ <coughs> ก่อนโยมพอใจเกิดอะไรเกิด ก่อนจะพอใจเสื้อตัวนี้ธรรมชาติอะไรเกิดก่อน นึกออกไหม เรื่องของตัวเราเองตัวเราเองเลยลองตรวจดู ก่อนโยมจะพอใจเสื้อตัวนี้ ธรรมชาติอะไรมีมาก่อน อะไรนะ ความอยากมาทีหลังไง พอใจแล้วจึงเกิดอยากก่อนพอใจเกิดเนี่ยอะไรเกิดก่อน เห็นถูกต้อง ใช่ไหมโยมเดินหลับตาซื้อเสื้อป่ะ ไม่นั่นน่ะลูกตาโยมไปเห็นเสื้อถูกจ้าถูกต้องไหม ใช่ไหม เรื่องของตัวเราติดกับตัวเราเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ไงไม่เคยสังเกต ธรรมะตรงนี้เรียกปฏิจจสมุปบาท คือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ผัสสะมันเกิดจากอะไรเกิดจากลูกตาโยมถูกต้องไหมไปกระทบเสื้อเป็นรูปใช่ไหมตากระทบรูป แล้ว จึงเกิดพอใจถูกต้องไหม ดังนั้นเนี่ยตากระทบรูปเนี่ยผู้เจ้าเรียกผัสสะ ผัสสะหรือสัมผัสจึงเกิดจากอายตนะหรือเรียกว่าสลายตนะภายใน6ภายนอก6สลายตนะจึงเป็นเหตุให้เกิดสัมผัสคือผัสสะแล้วผัสสะจะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาจะเป็นเหตุให้เกิดตัณหาผู้เจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีแล้ว โยมว่าอิสลามเคยเดินช้อปปิ้งตามห้างไหม เคยคริสต์มีไหมมี และมีตาหูเหมือนกันคิดว่าอาการต้องเหมือนกันไหมตากระทบรูปเกิดพอใจเกิดอยากเกิดยึดถูกต้องไหม ไม่ผิดเลย นี่แหละความจริง ดังนั้นผลจากความจริงตรงนี้ไปนรกสวรรค์อะไรมัน คือความจริงที่เหมือนกันเป็นมนุษย์ไหมล่ะมีผัสสายตนะทั้งหลาย6ประการไหมถ้ามีทุกคนจะตกอยู่ภายใต้กฎนี้หมดเลย เข้าใจไหม
นมัสการครับอย่างเงี้ยครับ ต่างประเทศนะครับที่เขา ดื่มเบียร์กันเยอะๆครับ
ดื่มเบียร์กันเยอะๆ
ก็ ครับ เขาแบบไม่ได้ถือว่าเป็นการผิดศีลข้อห้าอะไรอย่างเงี้ อย่างนี้เขาก็ตกนรกขุมที่ห้ากันเยอะแยะ
ถูกต้องแน่นอน ผู้เจ้าจึงบอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ย เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยตายแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ย น้อยมาก เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเอาเล็บเขี่ยเศษดินมันเนี่ยเทียบกับดินในมหาปฐพีแหละ อะไรมากกว่ากัน ปฐพีมากกว่า พระองค์บอกว่ามนุษย์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ นิดเดียว เพราะเขาไม่รู้ไงเป็นคนบอดไร้จักษุ ไม่ได้สดับในธรรมของสัตบุรุษผู้รู้ เขาก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนานไปเลย นะ นี่จึงเป็นประโยชน์ของการได้ยินได้ฟังธรรมของพระศาสดา โยมจะรู้ความจริงสัจจะของโลก นะ อ๋อเข้าใจไหม ดังนั้นใครจะบัญญัติอะไรก็ตามเขาบัญญัติเรื่องจริงหรือเปล่าเขาเข้าไปรู้เรื่องจริงหรือเปล่าล่ะ เนี่ยความสำคัญอยู่ตรงนี้ ใครรู้จริง ดังนั้นจึงมีการโต้วาทะกันเนี่ย นะอย่างผู้เจ้าเนี่ยเข้าไปเจอนางพรามณีคนหนึ่ง นางพรามณีนี้ก็กำลัง ทำพิธีอะไร ทำพิธีปัญจโรหิณี แก้กรรมของเขา ผู้เจ้าบอกเธอทำยังไง เขาก็เอาน้ำโคไมสดลาดแผ่นดินเอาหญ้ากุสะสีเขียวปูบนแผ่นดินนะ กราบแผ่นดินข้าขอปลงบาปข้าขอปลงบาป เขาบอกกรรมหมดแล้วโยมเชื่อไหมเอาทำมั่งไหม แล้วเขาก็ย้อนถามผู้เจ้า แล้ววิธีแก้กรรมของตถาคตมีไหมแล้วทำยังไง ผู้เจ้าก็บอกมรรคมีองค์8ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเห็นเกิดดับอริยสัจสี่ ละทิ้งอกุศลกามพยาบาทเบียดเบียน สัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดสัมมากัมมันตะศีลห้าสามข้อแรกทำให้ดีสัมมาชีวะเลี้ยงอาชีพไม่เบียดเบียนสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือวิธีแก้กรรมของผู้เจ้า นางพรามณีบอกว่าโอ้โหละเอียดกว่าของเขามากเลย เนี่ยใครรู้จริงอ่ะ ใช่ไหม กระทำแล้วได้ผลจริงไหม อีกพวกบูชาไฟ อีกพวกเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น โยมเอาไหมไปเดินลงแม่น้ำเจ้าพระยาเช้ากลางวันเย็นแล้วขึ้นมาทุกอย่างบริสุทธิ์สบายใจแล้ว ใช่ไหม คนในอินเดียต้องเยอะไปเดินลงแม่น้ำคงคาอาบน้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ลาดใช่ไหม แล้วโยมคิดว่าพ้นกรรมได้ไหม มันไม่ได้อ่ะมันอยู่ที่ความเห็นใครถูกล่ะ ใช่ไหมใครรู้จริงอ่ะตรงเนี้ย เนี่ยแหละ นะ เรายอมรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้จริงอ่ะ พอเข้าใจไหม <laughs> และตรวจสอบได้ไงโยมธรรมะตรงนี้ นะ นั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย <coughs> เวลาโยมไปคุยต่างศาสนาโยมเอาปฏิจจสมุปบาทไปคุย เป็นธรรมะที่ไม่มีใครคัดง้างติเตียนได้เลย อาตมาไปบรรยายที่ไบเทคบางนาเนี่ยคนฟัง 600-700 คนเนี่ยนะ อาตมาเป็นตัวแทนพุทธมีตัวแทนคริสต์ตัวแทนอิสลามอาตมาไปพูดกับอีกสองศาสนาจะคุยเรื่องอะไร คุยเรื่องปฏิจจสมุปบาท อิสลามยังชอบเลยก็อิสลามก็มีลูกตามีหูจมูกลิ้นกายเหมือนกัน พอเขาตรวจดูที่เราบอกมันก็จริงนะโยมเขายังสั่งให้กล้องของอิสลามเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยเอาไปออกทั่วโลกเลยนะ เพราะเขาบอกธรรมะนี้เขาไม่ค่อยเคยได้ยินเลย นะแล้วเขาก็ตรวจได้ว่ามันเป็นความจริงไง เนี่ย พุทธเจ้าจึงบอกเลยว่าธรรมะตรงนี้ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างหรือติเตียนได้เลยตำหนิไม่ได้เพราะ เขาตรวจได้เป็นปัจจตัง เวลาโยมตอบไม่ได้โยมผู้ชายคนนี้ยังตอบแทนได้เลยเพราะชอบนะจึงเกิดความอยากได้เสื้อตัวนี้เห็นไหม เพราะโยมเขาตรวจได้เขานึกออกแล้วโยมก็ยอมรับว่าเขาพูดจริงฉันก็จริงเหมือนกัน ใช่ไหม 2,000 กว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีอาการจิตอย่างนี้พุทธเจ้าจึงบัญญัติมา ผ่านมา 2,000 กว่าปีมนุษย์ยังมีอาการจิตเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโกไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาเข้าใจไหมนี่อากาลิโกเป็นอย่างนี้ นะ ธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้ นะเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมา เข้าใจไหม นี่เป็นอย่างนี้ นี่แหละความประเสริฐของคำสอนของพระตถาคตเป็นอย่างนี้ตรวจได้ นะ และธรรมะตรงนี้เป็นเหตุให้พ้นจากความตายได้ โยมไปรู้อิทธิปาฏิหาริย์พ้นตายได้ไหม ไม่ได้ เทวดาพรหมมีปาฏิหาริย์ก็ตายเรียบเหมือนกัน นะ ปาฏิหาริย์ไม่ได้ช่วยอะไรให้โยมพ้นตายได้นะ และภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ได้บวชมาเพื่อเอาปาฏิหาริย์นะ ธรรมะที่ละเอียดปราณีตกว่าลึกซึ้งกว่าคือการเข้าถึงอมตะความไม่ตายนิพพานนั่นเอง นะ พุทธเจ้าบอกเทวดาพรหมเนี่ยถึงมีอิทธิปาฏิหาริย์ขนาดไหนก็ตามเมื่อตายแล้วเท้าเธอก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย มาเกิดเป็นสุนัขปาฏิหาริย์ยังติดมาไหมไม่ติดมาแล้วหายไปแล้วหมดแล้ว นะไปเป็นเปรตวิสัยปาฏิหาริย์ตามไปด้วยไหมไม่จบไปแล้ว นะเห็นไหมไม่ได้ช่วยอะไรเลย พระองค์จึงตรัสกับเกวัตตะว่าอะไร พระองค์อึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง นะเราไปดูที่พระเจ้าตรัสไว้ 2,000 กว่าปีนะเกวัตตะ เกวัตตะเราเห็นโทษในการแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ดังนี้แหละจึงอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์ เห็นนะ อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไรการกำหนดจิตดักจิตทายจิตคนนั้นคนนี้คิดอย่างนั้น นะจิตได้สมาธิอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผู้เจ้ารู้สึกยังไง เกวัตตะเราเห็นโทษในการแสดงอาเทศนาปาฏิหาริย์ดังนี้แหละจึงอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออาเทศนาปาฏิหาริย์ พระองค์สรรเสริญอย่างเดียวคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน ท่านจงตรึกอย่างนี้อย่าตรึกอย่างนั้นจงทำไว้ในใจอย่างนี้เช่นรู้ลมหายใจไว้อย่าทำไว้ในใจอย่างนั้นคืออย่าเอาใจไปอยู่กับอกุศลจงละสิ่งสิ่งนี้เสียจงเข้าถึงสิ่งสิ่งนี้แล้วแลอยู่ ตรงนี้ทำให้เราเข้าถึงนิพพานได้ เลิศกว่าปาฏิหาริย์ทั้งสอง ซึ่งพระเจ้าบอกน้อยคนนักจะมองว่าคำพูดนี้เป็นปาฏิหาริย์ ปุถุชนทั้งหลายมองไม่ออก <coughs> นอกจากผู้มีอินทรีย์บารมี นะ ดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจแสดงธรรมเพราะเห็นว่าผู้มีธุลีในดวงตาน้อยยังพอมีอยู่บุคคลเหล่านี้จะเสียโอกาสถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรม เข้าใจไหม พระองค์โปรดกับบุคคลผู้มีธุลีในดวงตาน้อยนะ ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยธุลีในดวงตายังมาก อินทรีย์ไม่มาก เป็นธรรมดาที่คนทั้งหลายเนี่ยฟังคำศาสดาแล้วจะไม่เข้าใจ ไม่เห็นด้วยไม่เอา พรหมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ ฟังธรรมพระศาสดาแล้วห่อเหี่ยวใจ นะ นี่มันเป็นอย่างนี้โยม นะแต่ใครล่ะอยากตายไม่มีใครอยากตาย แต่พอบอกวิธีแก้ตายไม่มีใครอยากทำเพราะต้องละสิ่งที่ตนเองชอบ ใช่ไหมสิ่งที่ตนเองผูกพัน เนี่ยมันสวนกันอย่างนี้ มันจึงต้องแลกเอาอะ ระหว่างความทุกข์ที่เขากำลังได้รับเนี่ยเป็นมะเร็งขาขาดแขนขาด วันก่อนก็มีคณะของคนพิการมาขาขาดสองข้างนะสันหลังบิดเบี้ยวอะไรเนี่ยมา ไม่มีใครอยากเป็นหรอกโยมเขาก็เคยเป็นคนดีๆอย่างเรา แล้วก็ประสบอุบัติเหตุอะไรต่ออะไรบ้าง นะ เนี่ย ดังนั้นเวลาเขาประสบความทุกข์แสนสาหัสอย่างนี้ เขาก็อยากจะออกจากความทุกข์ใช่ไหม ดังนั้นคนเนี่ยพอยังเพลินกับความสุข มีเงินมีทองลาภชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆก็ลืมไงเพลิน ลืมตายเลย เพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสลืมตาย นะลืมเจ็บลืมป่วย นะพอเจ็บป่วยมาถึงนึกได้ เพื่อนอาตมาเนี่ยกินเที่ยวโอ้สำมะเลเทเมาเพื่อนฝูงเตือนก็ไม่เชื่อ ไปตรวจโรคอีกทีมะเร็งกินแล้ว นะ พอมะเร็งกินก็หาหนังสือธรรมะใหญ่เลยอาจารย์ไหนดี นะเจอพุทธวจนะก็ยังงงพุทธวจนะคืออะไรอะ <laughs> เราไปหาแล้วยังงงอีกคำศาสดาใช่ไหม หนังสือธรรมะเต็มหัวนอนเลยนะแต่ก่อนไม่เคยแตะเลยพอใกล้จะตายแล้วเอาละหาหนังสือธรรมะแล้ว ใช่ไหมอยู่6 เดือนตอนนี้ตายไปแล้ว ใช่ไหม กินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเตะตลอดใช่ไหม เรียบร้อยเลยอายุสั้น ร่างกายทนไม่ไหวหรอกใช้งานมันมาก นะ นั้นการมีอายุยืนต้องทำยังไง นะ พระองค์ต้องบอกว่ารู้จักทำตนให้สบายบ้าง เข้าใจไหม และรู้ประมาณในความสบาย นะไม่ใช่ทำตนให้ลำบากตลอดเลย นะ นี่เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนเอง อย่างที่สองรู้จักประมาณในสิ่งที่สบายโยมไม่ประมาณในสิ่งที่สบายนะ อายุสั้นอีกนะ นอนมันทั้งวันเลยสบายนะ <laughs> อายุสั้นไอ้พวกนี้ นะ กินมากอ่ะเรียบร้อยอีกเหมือนกันนะ อย่างที่สามอะไร บริโภคสิ่งที่ย่อยง่าย นะ นี่เป็นเหตุให้อายุยืนนะการกินนะพิจารณาดีๆนะกินอาหาร นะถูกปากแต่ย่อยยากตายเร็วนะเนี่ยโยมนะ อะไรย่อยยาก พวกอาหารพวกเนื้อใช่ไหม มันจะย่อยยากกว่า นะ นั้นลดลงนิดนึงเน้นพวกย่อยง่ายเข้าไว้ นะอายุจะยืน อันต่อไปอะไร เที่ยวไปในการที่สมควร นะ จะสงกรานต์จะปีใหม่อะไรไปก็ดูนะเที่ยวดีๆนะเนี่ยนะไปเที่ยวผิดที่แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะ อย่างต่อไปเป็นผู้ประพฤติเพียงดั่งพรหมนั่งสมาธิเรื่อยๆอย่างเจริญพรหมวิหารสี่ นี่เหตุปัจจัยของความมีอายุยืน เห็นไหมพระเจ้าสอนดีๆทั้งนั้นเลย